และก็ดีใจมากที่กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีให้โอกาสกลุ่มเรา ตอนนี้ได้เงินของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี สามารถที่จะซื้อจักรมาเพิ่ม ถ้าว่าเป็นจักรธรรมดาเราเย็บผ้าบางไม่ได้ แต่พอเราได้เงินมาเราได้ทุนมาเรามาซื้อจักรจากอุตสาหกรรมเนี่ยมันจะทำได้ทุกผ้า ผ้ายืดได้ผ้าบางได้ผ้าหนาได้ ของกลุ่มจะบริหารคืนทุกๆเดือน เพราะว่าทุกคนมีรายได้ประจำทุกเดือน เพราะว่าเราจะได้ไม่หนักกับกลุ่มก็เลยจ่ายเป็นรายเดือน กลุ่มพัฒนาชุมชนจะเป็นพี่เลี้ยงที่คอยช่วยเหลือเรา เวลามีอะไรก็โทรถามได้ตลอด ขอขอบคุณที่ให้โอกาสในกลุ่มได้มีงานเสริม
หมู่ที่1บ้านพิทักษ์พัฒนาเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่ว่ากระตือรือร้นมาก มีที่กู้เงินของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเป็น4กลุ่มนะคะ แล้วก็แต่ละกลุ่มเนี่ยที่กู้เงินไปแล้วเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มรายได้แล้วก็เป็นอาชีพ